เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
ขับยาก
The Crew ภาคที่สองนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็อยู่กับ
ขับยากจังเลย
การเดินทางสองร้อย โลนะครับ โดยวันนี้นะครับเรามี น้องๆนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
ได้มาเล่นด้วยนะครับอีกสองคนนะครับ ก็คือ คันแรกนะครับก็เป็น เอส พัน ดับเบิลยู อาร์ นะครับ คันที่สองครับก็เป็น Ducati Panigale หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับผม ส่วน แซด พัน อีกคันหนึ่งเป็นพี่ชายผมเองนะครับ สำหรับทริปในวันนี้นะครับเราจะเดินทางจาก
ทักทายทักทาย รูปแรงเลย
เมือง ไมอามี่นะครับ ไปยัง เทือกเขาแกรนด์แคนยอนนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะเดินทางต่อไป เป็นเขื่อนเก็บน้ำครับ ทางตอนใต้ของลาสเวกัส
อ๋อ
นะครับ ระยะทางรวมนะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก่อนจะชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพสักครู่หนึ่งนะครับผม แล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ
รถสนามก่อนก็ได้
ไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ออกเดินทางมาล่วงห น้ากลุ่มนะครับ
I'm sorry ครับ
สักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ได้รอกลุ่มนะครับ ให้นำไปก่อน
เกมมันชอบบั๊ก
โอเค เราเดินทางกันเลยดีกว่าครับ ความเร็วการเดินทางครั้งนี้ครับ ผมก็ไม่ได้กำหนดไว้นะครับ ว่าต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะขับชิวๆนะครับ รับลมชมวิวไปนะครับ จะไม่รีบนะครับผม โอเคครับ ก็ข้างหน้านะครับ ก็เป็นทางตรงยาวเลยครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถ วิ่งแซดได้นะครับ
พูดเลยครับ
อืม
ตามไม่ทันเลยข้างหน้า
แต่ ชีวิตจริงอย่าไปทำตามนะครับ อ่าชีวิตจริงต้องขับอย่างระมัดระวังนะครับผม
โอ้โหรถสนามอย่างแรง
ก็อันนี้เป็นแค่เกมนะครับ
สนามไปนู่นนะ
อ่า ถึงโค้งอะ
รถสนามมาแล้วครับ
ค่อยๆเข้าโค้ง
เอาไปซื้อแกงให้แม่
ตัดหน้ารถใหญ่ไปเลยจังหวะนี้ <laughs> ไปกันต่อครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ผมอยู่ท้ายขบวนนะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับ มันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้าง ตรงเลยครับ ไม่ไม่เชิงว่าตรงดิเป็นค่อนค่อนข้างที่แบบ ยาวครับผม แบบมันไม่มีโค้งเนาะ ก็
โอ้โห
การขับในครั้งนี้นะครับ รู้สึกว่ารถสปอร์ตนะครับ จะได้เปรียบ ความเร็วนะครับ ได้เปรียบเรื่องความเร็วกว่ารถอ่า naked นะครับ ซึ่งผมเอา แซด พันมานี่ก็ตามใครแทบไม่ทันแล้วนะครับ เออเขาแรงกันจริงๆนะครับ กลุ่ม กลุ่มนี้นะครับ ที่มาแจมกับเรานะ เหมือนว่าน้องๆจะจอดรอผมนะครับ ก็เนื่องจากผมตามใครไม่ค่อยทันครับ เป็นรถ naked ด้วยนะครับ อย่างว่านะครับ ผมเน้นขับชิวๆครับ
เล่นรีเฟกไหม
ผมไม่ได้ขับเร่งรีบอะไรนะครับ
รันเล่นรีเฟกไหม
ก็ชมบรรยากาศกันยาวๆไปนะครับผม ไปกันเลย
เออไม่ได้เล่น
โอเคมาแล้ว สิบสองเก้าเก้า มาแล้ว อ้าว เดี๋ยว เอช ทู มาทางไหนเนี่ย ตอนแรกเป็น เอส พัน ไม่ใช่เหรอ <laughs> สงสัยน่าจะแรงไม่พอ น่าจะไปเอา เอช ทู มา อ่า มาละ มาครบแก๊งละ อ่ะ พร้อมเดินทาง
โอ้ยถูกก็เท่ ไปแล้วเข้าไปแล้วรัน โอ้ ไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลานานกันพอสมควรทีเดียวนะครับ
โหแรงมาก
อ่า เอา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 ซิ่งกันแล้วข้างหน้า
ไม่ให้ดูกติแซง <laughs> ไม่ยอม
โอ้
โอเคครับ ทางตรงแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้รอบสูงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก สิบเจ็ด กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ก่อนจะถึงแกรนด์แคนยอนนะครับ ก็ที่ผมคิดนะครับ ก็น่าจะถึงประมาณเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าพอดีนะครับ อาจจะได้ถ่ายรูปสวยนะครับ โอ้ รถคันหน้า ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์เอสพีนะครับ
ซีบีอาร์
เสียงหวานเจี๊ยบเลยอะ
พี่ไม่เชื่อ หวานเท่าขนมพี่ปะ
โอ้
โอ้ ตอนนี้ก็ใกล้เช้านะครับ น่าจะประมาณตีห้านะครับ บรรยากาศถือว่าสวยมากเลย โอ้ ซี บี อาร์ คันนี้เขาเขาแซดจริงๆนะครับ อ่า ขับรอบตัดเลย โอเค ค่อยๆเทโค้งนะครับ อ่า อืม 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 เชนเกียร์ โอ้ย เฮ้ย เลย เกือบเลย แหม เกือบไปแล้วครับ ค่อยๆ ค่อยๆ อ่า โอ้ บรรยากาศแบบนี้ผมชอบนะครับ แบบมีเสียงจิ้งหรีดนะครับ ขับรถชิวๆนะครับ ดูแสงอาทิตย์ที่กระทบกับก้อนเมฆนะครับท้องฟ้าแล้วมากระทบบนน้ำนะครับ
อีกสามกิโลเหรอ
อ่า ถือว่าบรรยากาศใช้ได้เลย ที่นี่น่าจะเป็นแถบชนบทนะครับ น่าจะชนบทพอสมควรเลยนะครับ ก็เลยบรรยากาศดีนิดนึงนะครับ
เฮ้ยดูกติเขาแรงอ่ะ
อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ
อ้าววะ
ตรงนี้นะครับ ก็อีก สิบสอง กิโลนะครับ อีก สิบเอ็ด กิโล เราก็จะถึงแกรนด์แคนยอนแล้วนะครับ ตามที่เราวางเป้าไว้พอดีน่าจะประมาณตอนเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ น่าจะคนเมาขับรถนะ
เฮ้ย
อ่า
อย่าเด้งดิ
ตอนนี้ก็รุ่นน้องจอดรอนะครับ
ขอร้องละ
เนื่องจากตาม
โอ้โฮ
เกม
ไม่ทันนะครับ โอเคครับ ก็ขับชมบรรยากาศกันชิวๆนะครับผม
ก็ขับมาละ
ตรงนี้ก็สวยนะครับ
ตรงไหนครับ
นี่ ๆ ตรงฟาร์มนี่เลย
มามา เดี๋ยวผมว่าเรามาจอดแวะถ่ายรูปกันดีกว่า เดี๋ยวจอดเป็นคู่เลยแล้วกัน อ่า ซี บี อาร์ พันขึ้นมาข้างหน้านะ เดี๋ยว แซด พัน แซด พันอยู่ซ้ายนะ เออ อยู่ซ้าย
กว่าจะจอดได้
อ่ะ ยังเอายัง
<laughs> สักครู่ครับ
ค่อยๆค่อยๆเข้าเกียร์ ค่อยๆเข้าเกียร์ ค่อยๆบิด
โอ้ my god รถสนามแรงจริง เบรกไม่อยู่เลย
ค่อยๆบิด
เบรกไม่อยู่เลย
อ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายละ โอเค
เบียดเบียดนะแล้วกัน เห็นเปล่า
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง
ไม่เชื่อ
จุดไฮไลท์นะครับหรือว่าแกรนด์แคนยอนนะครับ
มันจะมีรถมา <chuckles>
ถึงแล้วนะครับ ก็
โอ้ my god
นี่ไงมาแล้ว
บรรยากาศถือว่า
มาแล้ว
ค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมว่าเราจะมาจอดถ่ายรูปกันดีกว่า ขอสักภาพสองภาพนะครับ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยออกทริปร่วมกันนะครับนะ ก็ เดี๋ยวเราหามุมก่อนนะครับ โอเค น่าจะมุมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูคาติอีกคันไปจอดอีกเลนหนึ่งนะครับ
มาแล้วคันหนึ่งอะ
โอเค เอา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  รถมาอีก อ่า หลบหลบหลบให้เขาหน่อยครับ หลบให้เขาหน่อย เออ ป่าป่าป่า เอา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 แซดพันคันนี้มันแรงจังวะ อ่า ผมบอกให้ใส่เกียร์หนึ่ง
เกียร์ว่างเลย
ค่อยๆบิด เอา เอา โอ้โหเมื่อไหร่จะได้ถ่ายเนี่ย
อ๋อๆ
เอา
ไป
เอาไปไปไปมึงไปมึงไป
เอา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 
<chuckles>
มึงไปมึงอยากไปมึงไป
<laughs> อ่ะดูดิ จะได้ถ่ายไหมอ่ะ โอเค น่าจะได้แล้ว ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบ
ต้องหา
อ่า ค่อยๆเหยียบ ค่อยๆเหยียบ มา โอเค ขาดแซดพันอีกคันครับ ได้ยัง ถอยหน่อย ถอยอีก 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 เอา เอาเลยเลยเลย เอา เอาเหยียบขึ้นมานิดนึง <laughs> อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยว ผมว่าผมถ่ายเลยดีกว่าครับ ถ้ารอน่าจะช้าครับ อ่ะ
มันขับไม่เป็นอ่ะ
กดถ่ายเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไปถ่ายสักครู่นะครับผม มา เดี๋ยวมาดูภาพหลังจากที่ถ่ายภาพเสร็จกันนะครับ
โคตรเท่
โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ part หน้านะครับเราจะเดินทางจากแกรนด์แคนยอนนะครับไปยังเขื่อนทางตอนใต้ของลาสเวกัสนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ หลังจากนี้นะครับก็สามารถชมภาพ สวยๆงามๆกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ